ตำรวจสอบสวนกลางรวบนายทุนเวียงสาใช้ช่องโหว่กฎหมายลักลอบขุดทรายแม่น้ำน่าน เก้า สิงหาคม สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด กองบัญชาการตำรวจสอบสวนกลางโดยกองบังคับการปราบปรามการกระทำความผิดเกี่ยวกับทรัพยากรธรรมชาติและสิ่งแวดล้อมและชุดปฏิบัติการจังหวัดน่านร่วมกันจับกุมผู้ต้องหาห้ารายและร้องทุกข์กล่าวโทษนายทุนอีกสองรายหลังลงพื้นที่จับกุมได้ที่หมู่หนึ่งตำบลน้ำปัวอำเภอเวียงสาจังหวัดน่านพร้อมตรวจยึดของกลางเป็นรถแบ็คโฮสองคันรถตักหนึ่งคันรถบรรทุกสองคันเรือดูดทรายหนึ่งลำหินแร่หกร้อยลูกบาศก์เมตรและทราย หนึ่งพัน ลูกบาศก์เมตรพบที่บ่อขุดดินกว่า ยี่สิบ ไร่พฤติการของกลุ่มผู้ต้องหาคือลักลอบเปิดการขุดทรายขายมาเป็นเวลานานทำให้ที่ดินริมแม่น้ำน่านของชาวบ้านทรุดตัวบางแห่งพังได้รับความเสียหายจากการตรวจสอบพบว่าบริเวณที่มีการขุดดินเป็นโฉนดที่ดินของนายทุนคนหนึ่งในพื้นที่อำเภอเวียงสาที่แจ้งการขุดดินต่ออบต.น้ำปัวจากการตรวจสอบพบว่าใบอนุญาตหมดอายุไปแล้วและตำแหน่งที่ดินที่ได้รับอนุญาตให้ประกอบการอยู่คนละสถานที่กันก่อนหน้านี้ทางเจ้าหน้าที่อุตสาหกรรมจังหวัดน่านก็ได้เพิกถอนใบอนุญาตโรงงานไปแล้วด้วยโรงงานขุดทรายเก่ากระทำผิดเงื่อนไขอยู่ใกล้แม่น้ำน่านมีระยะห่างไม่ถึง หนึ่งพัน เมตรการขุดดินส่งผลกระทบต่อสิ่งแวดล้อมทำให้ระบบนิเวศวิทยาเสียหายการดูดทรายทำให้น้ำกัดเซาะตลิ่งแม่น้ำน่านพังทลายและที่ดินของบุคคลอื่นที่มีที่ดินอยู่บริเวณใกล้เคียงได้รับความเสียหายเจ้าหน้าที่จึงได้ควบคุมผู้ต้องหาทั้งหมดส่งสภ.เวียงสาเพื่อดำเนินคดีตามกฎหมายต่อไป